ถามว่าครั้งแรกที่คุณเจอเพิร์ธธนพล คุณรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ในสายตาของ acting coach
เอาเอาของแรงเลยเหรอเอาของแรงก่อนเหรอ
เอาเลยจริงๆเราจะมีการเฟกหมกเม็ดไม่ต้องมาสร้างภาพกันว่าเฮ้ยแบบตัวจริงน้องดีมากเลยค่ะเราพูดจริงๆเลยว่าน้องครั้งแรกเป็นไงในสายตาครูในเรื่องของการแบบ
เฮ้ยฉัน สนุกฉันถามนิดนึงคอมเมนต์ของฉันค้างอ่ะแต่ว่าของเธอยังเห็นคอมเมนต์อยู่ใช่ไหม
ใน อะไร เด้งตลอดฉันก็งงเหมือนกันเมื่อวานก็มีคนมาไลฟ์กับฉันก็บอกว่าไม่เห็นเลยเลยคือฉันต้องเป็นคนอ่านให้ฟังเองอะตอนเนี้ย
อ๋อแต่เธอเห็นใช่ไหม
ได้เห็นความคืบหน้าของทุกคนว่าตอนนี้กำลังเด้งเด้งเด้งเข้ามาตอนนี้ยอดของเราประมาณ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คนแล้วค่ะ เท่ากันไหม
ครึ่งประเทศค่ะครึ่งประเทศ
เรียกว่าครึ่งประเทศที่กกตัวอยู่บ้านตอนนี้กำลังรอครูลูกแก้วเมาส์คนแรกคือเพิร์ธธนพลเพิร์ธธนพลครั้งแรกที่คุณครูเจอเป็นยังไงเด็กคนนี้ออร่ามาไหมหรืออย่างไรพูดมา
เอาจริงๆฉันน่ะไม่ได้เป็นสายดูซีรีส์วายฉันก็คือปกติก็คือเพิร์ธก็คือใครก็คือเพิร์ธก็คือ ก็คือเพิร์ธมาพร้อมกับมาร์คเพราะว่าเขาก็ต้องเล่นคู่กันถูกไหมในเคว้ง
ถูกต้องแล้วไงต่อ
เออ พอเจอปุ๊บ ก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยพื้นฐานน้องไม่แน่นนะอันนี้พูดความจริงตอนแรกเลย
ยังไง อืม คือน้อง
คือ
สายตาครู acting coach อืม
แต่แต่น้องเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงนะ
อืมเห็นได้ถึงความตั้งใจคือรู้เลยว่าเด็กคนนี้
อืมอืม
อยากที่จะเรียนรู้การแสดงอยากอยากเรียนการแสดง อืมแล้วไง
ใช่แต่ปัญหาคือตอนนั้นน่ะมันหลังจากเอ่อ ทำเรื่องเรื่องเรื่องเดียวกับมีนเรื่องไอ้บังเอิญรักเนี่ย
บาง อืม
นางกำลังดังแล้ว
เออ
คิวนางคิวนางน้อยมากแล้วนางเหมือนเหมือนพยายามแทรกคิวมาเวิร์กช็อปแต่ว่า แทรกน้อยมากอะแทรกได้น้อยมากแล้วการที่จะจับเพิร์ธกับมาร์คมาเวิร์กช็อปด้วยกันอะคือหาคิวยากมาก
คือยาก
อืม
คือคิวชนกันยากมากขนาดแบบว่าคือช่วงนั้นคือเป็นช่วง popular ของน้องไม่ว่าจะเป็น fan meet งานอีเวนต์งาน
ใช่ใช่
แล้วไงต่อคุณครู
แล้วมันเหมือนจะได้เจอมาร์คแค่สองครั้งเองมั้งก่อนออกกอง
อ๋อของมาร์คคือน้อยกว่าเพิร์ธอีกถูกไหม
คือคือเพิร์ธกับมาร์คได้มาเจอกันอะสองครั้ง
หรอ
ซึ่ง
หลังจากออกกองเลยทั้งคู่ถูกไหม
ซึ่งจริงๆมันต้องเล่นเป็นเป็นแฟนกันแล้วในเรื่องมันคือโรแมนติกโรแมนติกมันแล้วมันมีการ ทุกคนเราไม่ได้ spoil แล้วเนาะทุกคนคงได้ดูแล้วเนาะมันมีการ
มีความแบบ
ตายจากกันอะ
เออจากการจากกันตอนตอนหนึ่งอ่ะแล้วไงต่อ
มันมันคือ peak มันคือยากสำหรับน้องแล้วคือ เราต้องสร้าง connection ระหว่างสองคนให้มันดูรักกันจริงๆรักกันเบอร์ที่ไม่ใช่รักมุ้งมุ้งมิ้งอะแต่มันคือรักแบบ
ว้าย
ครอบครัวรักคือคนอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตอะ ถ้าทุกคนได้ดูมันจะมี
อ่ะเขา
จุดหนึ่งในซีรีส์ที่บอกว่า เราเหมือนวงกลมที่วันหนึ่งมันจะมาบรรจบกันใหม่ คือมันแบบมันโรแมนติกสัสๆเลยอะ
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าซีนอ่ะซีนนี้เขาต้องจูบในซีนที่แบบเหมือนนอนในห้องหรือตอนนั้นน่ะที่มันที่มาร์ค
อืม
ดังอ่ะจริงๆจะบอกเป็นซีนคุณครูเคยบอกกับเราว่าคุณครูชอบด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นแต่ในแต่ด้วยความที่ด้วยความที่ซีรีส์อ่ะมันให้เวลาแค่ตอนละหนึ่งชั่วโมงถูกปะมันก็เลยทำให้
ใช่
ตัดออกไปอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าเสียดายเสียดายความอารมณ์นะตรงนั้นที่น้องแบบพยายามเล่นที่มันมากกว่านั้น
อืมอืม
จริงๆคุณครูเคย
ใช่
เราว่าเคว้งเนี่ยตอนเห็น อี พี หนึ่งนี่คือหนาขนาดนี้เลยใช่ไหมคือเห็นบทคือมันเยอะกว่านั้น
บทเยอะบทบทบทหนามากแต่ว่ากลั่นกรองไปเยอะมาก
คือมันก็เลยอาจจะทำให้ทำให้คนที่มันอะไรอะไรจะหล่นมาจากช่องแอร์หรือเปล่าคะคุณครู ที่ฉันเห็นเป็นความ
อะไรเหรอ
ไม่รู้ค่ะดิฉันรู้สึกมีความสั่นค่ะของเขาแรงนะครับเพิร์ดกลับมาค่ะไม่รู้อะไรจะหล่นมาจากตรงนี้
ของเธอใช่ไหม
คือ ของของฉันไม่แล้วก็นี้ปุ๊บคือคือมันก็เลยทำให้คนที่ดูเคว้งเนี่ยอาจจะแบบว่าจริงๆถ้าสมมติอย่างครูเนี่ยครูได้อ่านบทเนี่ยจริงๆมันมีความละเอียดของตัวละครเยอะกว่านี้ใช่ไหมคุณครู
ใช่ใช่ใช่ คือเธอตัวละครเมนสิบกว่าตัว แต่เวลาเล่ามีแค่เจ็ด
อืม
อี พี มันจะไปพออะไรล่ะแม่
ใช่ แล้วแล้วนี่อีฉันดูวันเดียวจบเลยนะเจ็ด อี พี อ่ะโอ้เลิศไหม
ฉันรักเธอมาก
เลิศมาก
ฉันรักเธอมาก เธอคือแฟนพันธุ์แท้
จริง ใช่ฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วฉันก็ไลน์หาเธอทันทีด้วยทีนี้
ใช่
เพิร์ธธนพลตอนอยู่ในกองเป็นยังไงบ้างไหนเล่าซิตอนที่อยู่ในเคว้ง
ฉันขอเล่าวันแรกในการออกกองของเพิร์ธ
ยัง เล่าไปเลย
วันแรกซีนแรก น้องเจอซีนอะไรรู้ไหม เป็นซีนที่มาขโมยยาในห้องยา
ซีนอะไร
เพราะว่าจะต้องเอายาเนี้ยไปให้ไปให้เขาฆ่าตัวตาย
อ๋อนึกออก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 ซึ่งซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นซีนที่หนักเหมือนกันเพราะว่าน้องยังไม่รู้ถึงแบบอะไรขนาดนั้น แล้วยังไง
อืมใช่ คือจะบอกว่าคือเคว้งมันต้องถ่ายเรียงตาม location คือเขาถ่ายในกรุงเทพก่อน
อืม
ดังนั้นกรุงเทพเนี่ยมันก็ต้องไปถ่ายที่ห้องพยาบาล อีซีนห้องพยาบาลต่างๆ
อืม
คือทุกคนเจอซีนแรงหมดเลย อย่างบีมก็เจอซีนโจอี้ตายอะไรเงี้ย
อ่า
คือแบบมาซีนแรกในเรื่องกูถ่ายแบบโจอี้ตายเลย
อ่า
เพิร์ธก็โดนซีนแบบ ต้องมาเอายาเพื่อไปฆ่าคนที่เรารักอ่ะ คือมัน peak มากๆ แล้วน้องก็มาเวิร์กช็อปแค่สามสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 ดังนั้นปุ๊บมันเอาจริงๆคุณครูความยากของการแสดงเนี่ยมันคือการที่อย่างเราอ่านหนังสือนิยายอะไรเงี้ยมันคือการเรียน
อืม
ไปถึงสิบถูกปะแต่อันนี้คือแบบอยู่
ใช่
เดี๋ยวมาเก้าเดี๋ยวมาห้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณครูอันนี้คือสิ่งที่ยากสำหรับ่
ใช
ว่าความ continue ของ
ใช่
เองว่าตอนนี้ถึงตรงไหนแล้ววะใช่ไหมคุณครู
ใช
แล้วแล้ว
่
แรกวันแรกของน้องถือว่าน้องแบบ ยากไหมหลาย take ไหมกับซีนนั้น
แล้วคือพี่จิมผู้กำกับก็อยากได้ความดูดูกลัวดูจะร้องอะไรอย่างเงี้ยของเพิร์ธ
เออแล้วยังไง
ซึ่ง ซึ่งถามว่าเพิร์ธเป็นคน sensitive มากไหมตั้งแต่แรกเราบอกเลยว่าเพิร์ธไม่ได้เบอร์ sensitive ขนาดนั้นแต่ว่าก็พยายามช่วยกันขุดสุดท้ายแต่คือน้องเป็นอย่างหนึ่งที่เราอยากชมเพิร์ธคือ เพิร์ธเป็นเด็กมีสมาธิมากเพิร์ธเป็นเด็กที่
ยังไง อืม
สมมุตินางอยู่หน้ากองนางยังไม่ได้นางจะพยายามนางจะอยู่ตรงนั้นนางจะไม่วอกแวกและนางจะเอา นี่คือ charming ของนาง
คือเด็กที่เด็กที่เหมือนแบบว่าตั้งใจกับการทำงานโดยเฉพาะการแสดงและอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
เหมือนนางไปเจออารมณ์แบบเด็กวัยรุ่นนักแสดงวัยรุ่นที่เป็นหัวกะทิหลายๆคน คืออย่างแพทยานิสอย่างเงี้ยมาจุฑาวุฒิคนที่ประสบการณ์การทำงานค่อนข้างหลายเรื่องแล้ว
อืม
อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าให้นางใช่ไหมนางเลยตั้งใจเป็นพิเศษ
อืม ใช่ แล้วซีนนั้นรอดมาได้เพราะตอนแรกเราก็ให้เพิร์ธจินตนาการเพิร์ธก็ได้ขึ้นมาหน่อยนึง ก็ยังไม่ได้ไม่ได้สรุปคือไอ้เจ้าแพมไอ้เจ้ามาร์ค
อ่าและ
คือ
อ่า
มามาช่วยเพิร์ธแพมที่เล่นเป็นแจนนะคะ
ใจแพ
คือเพิร์ธเป็นคนที่ sensitive กับการโดนคนอื่นมากระทำ คือถ้าเกิดบิวใช่คือบิวเพิร์ธแบบว่าเอาเพิร์ธจินตนาการนะก็มาประมาณนึงแต่เพิร์ธเป็นคนที่ถ้ามีเพื่อนนักแสดงอะมาช่วยทำอะไรบางอย่างอะ
รอ
อารมณ์เพิร์ธจะมา
จะไปเลย อ๋อคือเพื่อนบอกว่าเพื่อนแบบว่าเหมือนแบบว่าเหมือนแบบมีความแบบความคล้อยตามกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็จะอินกับเพื่อนหรืออินกับเหตุการณ์นั้นเร็ว
ใช่ เช่นซีนนั้นน่าสงสารเพิร์ธมากคือเรากับแพมช่วยกันด่าเพิร์ธแต่ไม่ได้ด่าเพิร์ธนะด่าตัวละครด่ากฤษด่าบอกว่า
ไป
แกแม่งฆ่าคนมึงทำอย่างนี้กับน้องกูได้ยังไงมึงรักน้องกูคือด่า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 
คือเพิร์ธเป็นคนที่อินกับ situation ถูกไหมคุณครู
ใช่คือเพิร์ธจินตนาการเป็นตัวละครเลยและ และเพิร์ธจริงๆอ่ะเราเรามองว่าทุกคนแจนกฤษเอ่อเอ่อแจ็คแจนกฤษสามคนเนี้ยเป็นทีมเวิร์กที่ดีมาก
อืมอืม
ในวันที่เป็นซีนที่แจ็คตาย ไอ้มาร์คตายแล้วอย่างเงี้ย
อ่ะ
มาร์คมามาช่วยเพิร์ธเตรียมอารมณ์มาช่วยไอ้แพมเตรียมอารมณ์มาร์คมากอดสองคนเตรียมอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่ง จริงๆแล้วมาร์คคือไม่จำเป็นจะต้องไอ้นี่แล้วแต่มาร์คก็เหมือนทำการบ้านเพื่อเพื่อนอีกเหมือนให้
มาร์คไปนั่งพักมาร์คไปนั่งพักได้เลยแต่มาร์คไปช่วย
ไป แต่มาร์ควิ่งมาเพื่อกอดเพื่อให้รู้สึกว่าสมมติว่าคนที่เรารักเขาตายไปแล้วแล้วความรู้สึกอบอุ่นอย่างเนี้ยมันมันหายไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคุณครู
ใช่ก็คือเราก็ให้มาร์คกอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ระหว่างนั้นเราก็บิวไป เราจะไม่ได้รับอ้อมกอดนี้อีกแล้วนะ
นี่ นี่คือสิ่งที่ทุกคนไม่รู้เลยของซีรีส์ Netflix เรื่องแรกของเมืองไทย
ใช่ เธอ
มันยากเหมือนกันนะเนี่ยครูคือเอาจริงๆแล้ว
ใช่
การทำงานของเพิร์ธถ้าเกิดสมมติว่าการแสดงเนี่ยคุณครูก็เลยบอกเลยว่าเพิร์ธจะเป็นคนที่จะอินกับเรื่องราวได้เร็วมากถ้าเกิดสมมติน้องอินกับเรื่องราวตรงนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่า
ใช่
ว่าน้องให้แบบน้องคิดนึกอะไรเงี้ยบางทีมันมาแต่มันมาไม่ไม่เต็มที่ถูกไหมคุณครู
อืม
ปุ๊บอันนี้เราสังเกตได้ว่าแสดงว่า อย่างในบังเอิญรักหรือก็ตามแล้วว่าแต่ละซีนน่ะที่ผู้กำกับถ่ายทอดแล้วคนอินเนี่ยเราว่าเหมือนน้องอินกับ situation นั้นจริงๆอินว่าเป็นตัวละครตัวนี้และสถานการณ์เป็นแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติไปบิว
อืมอืม
เนาะอุยเลิศแล้วเป็นไงอีกน้องเพิร์ธนอกนอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้าง
อืม เอาตอนที่พีคละกันคือด้วย
ชอบเดี๋ยวนี้กูชอบ
อ่าเอา เอาเอาสองสองสองอันมันมีอันนึงคือ
ซีนที่ อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ซีนแต่เป็นเรื่องของความถึกในการทำงานของเพิร์ธละกันแชร์เรื่องนี้ คือตอนนั้นงานนางเยอะมากแต่แล้วนางไม่ค่อยได้นอนมาออกกองคือเธอ
เออ ฉันเมาส์ก่อนนิดนึงฉันเคยไป
อืม
ฉันบินไปไหนสักเมืองนึงจำไม่ได้แล้วแล้วฉันกลับมาไก่มีนแล้วฉันฉันก็งงว่าเฮ้ยแบบแฟนคลับมารอเราเยอะมากทั้งที่เราไม่ได้ประกาศเลยจริงๆเขาบอกว่าเขารู้ว่าเพิร์ธอะเหมือนแบบว่าเหมือนมีความแบบกลับมาจากต่างจังหวัดคือคือนั่งเครื่องนางช่วงนั้นเนี่ยคือนางแบบทำงานแบบทำงานอีเวนต์นะทำงานถ่ายซีรีส์แล้วเรารู้ว่า Netflix เนี่ยเวลาถ่ายอะเขาขอเวลาเธอแบบ สามสี่ เดือนเลยใช่ไหมคือขอไปเลย
ใช่
เขาจะไม่ได้แบบว่าขอแบบกระปิดกระปอยเหมือนขี้ไม่สุดคือขอคือขอทั้งก้อนนะเนี่ยแหละคือสิ่งที่น้องต้อง
อืม คือคือบางคนที่ไม่ได้เป็นตัวท็อปหรือว่าไม่ได้มีงานเยอะเขาสามารถไป hang ไปนอนเขามีเบี้ยเลี้ยงเลี้ยงให้ในแต่ละวันช
เลิศ
ิลๆไปตี้กับเพื่อนแต่เพิร์ธเนี่ย คือเป็นคนที่ เวลาเสร็จงานปุ๊บเธอถ่ายเกาะสีชังอย่างเงี้ยเพิร์ธต้องขึ้นเรือตอนเที่ยงคืนออกไป
จริง
เพื่อไปนั่งรถตู้เพื่อไปอีกงานหนึ่งฉันจำได้นางไปงานวิ่งคือนางออกกองถึงตีสองแล้วก็นั่งเรือออกไปแล้วก็ไปงานวิ่งตอนตีห้าอะไรเงี้ย
พอจำได้จำ
ฉันแบบ
วิ่งที่ฉันไป
ฮัลโหลเพิร์ธ
แล้วนางก็ไปวิ่งทั้งนั้นที่นางนางเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน นางเอาเรี่ยวแรง
นั่น
ไหน ตายแล้ว
นั่นน่ะสิ
คนจริงๆอยากอยาก
อืม
คือตอนนี้ก็คือตอนนี้มีแฟนคลับทางบ้านตอนนี้คุณครูลูกแก้วไม่เห็นข้อความนะจ๊ะบอกก่อน
ไม่เห็นค่ะ
แต่ตอน คนทางบ้านคือชื่นชมน้องของน้องเพิร์ธอันนี้คือ
เว้ย
ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แม่ของน้องเพิร์ธนะคะคุณผู้ชมเขาครูสอนการแสดง
<laughs>
acting coach จากเรื่องเคว้งแล้วเขาก็จะเป็น
อืม
เรื่องเดี๋ยวเราจะไล่ทีละเรื่องกันอ่ะของ
เออ
คุณครูลูกแก้วประทับใจซีนไหนของเพิร์ธมากที่สุดในเคว้ง
เอาจริงๆเราเราเป็นกรุ๊ปละกันเพราะว่ามันถ่ายวันเดียวกันคือซีนทั้งหมดที่อยู่
อืม
indoor และอยู่ในห้องที่ที่กำลังจะให้ยากริดเพื่อให้เอกกริดจะให้ยาแจ็คเพื่อให้แจ็คตายอ่ะ
อ๋อคือซีนนี้คือเป็นซีนประทับใจของคุณครูเลย
จริงๆเธอมันประมันมีประมาณซีนซีนพวกขอให้ฆ่าแล้วไม่ฆ่าโน่นนี่มันมีประมาณสี่ห้าซีน แต่สี่ห้าซีนเนี้ยถ่ายวันเดียวกัน
อ่ะ
ซึ่งเป็นวันที่เพิร์ธจะต้องเป็นนางร้องไห้คือมาวันเนี้ยเพื่อร้องไห้ทุกซีน
รอ คือนางเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหนื่อยเธอเหนื่อยแบบ มีจุดหนึ่งอะที่เราทำไปประมาณเหลืออีกแค่ซีนสองซีนอะเพิร์ธเดินมาบีบมือแล้วบอกครูครับ ผมไม่มีน้ำตาจะไหลแล้วครับ
อืม
คือคือ คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเธอถ่ายอะซีนหนึ่งแล้วเคว้งมันเป็นถ่ายแบบหนังไม่ได้ถ่ายแบบซีรีส์
ใช่เข้าใจ
ซีนหนึ่งอะถ่ายประมาณ หกเจ็ด cut อะเธอร้องไห้ไปหกเจ็ดรอบเพิร์ธก็คือร้องร้องในร้องในร้องในร้องคือแบบ
ใช่
คือ
คือเรารู้สึกว่าคนดูอาจจะเห็นแค่ประมาณสักไม่เกินห้านาทีสิบนาทีต่อซีนแต่อันนี้คือ่
ใช
เขาถ่ายประมาณแบบห้าหกชั่วโมงก็มีสี่ห้าชั่วโมงก็มีแล้วบางทีนักแสดงคือช้ำหมดแล้ว คือเอาจริงๆเวลา
ใช่
เวลาอีฉันร้องไห้หาแบบสามีสมัยก่อนอีฉันก็ร้องแค่ประมาณสิบนาทีอีฉันไม่เคยร้องหา
<laughs>
ชั่วโมง อีฉันจะไม่ไม่เล่าจริงสามีที่ฉันพูดถึงเป็นสามีที่ดิฉันคิดไปเองด้วยค่ะ
อืม
จะมโนเอง
อืม นั่นแหละที่ประทับใจก็เลยประทับใจที่เอ้ยนางสู้นางสู้คือแบบวันนั้นด้วยด้วยด้วยหนึ่ง
อ่ะ
location ด้วยแหละว่ามันก็ต้องใช้ location สองคือคิวน้องมันได้แค่นั้นน้องก็รู้ condition ตัวเองน้องก็สู้สุดแล้วก็คือไอความช้ำเลือดช้ำหนองในหน้าที่พวกเธอเห็นน่ะไม่ใช่ makeup นางช้ำจริง
มัน คือนางจริงๆแล้วนี่คนก็เลยแบบว่าเหมือนมีความแบบเอ็นดูเพิร์ธตรงที่ว่าเพิร์ธตั้งใจการแสดงมากนั่นเองแล้วเราคุณครูคิดว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีพัฒนาการที่ถือว่าโอเคขึ้นไหมหลังจากที่ตั้งแต่วันแรกที่เจอจนถึงวันนี้
ๆอืม ดีดีดีฉันจะเล่าอันหนึ่งว่าฉันน่ะมีช่วงหนึ่งฉันตอนที่ฉันทำเคว้งอ่ะฉันเป็นไข้หวัดใหญ่ฉันป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
อ่า
แล้วฉันก็เลยไม่ได้ไปออกกองประมาณสี่ห้าคิวแล้วฉันก็นอนอยู่รีสอร์ทอะไรเงี้ยซึ่งมันมีซีนหนึ่งที่เป็นห่วงเพิร์ธมาก
อ่า
เพิร์ธเป็นหนึ่งในคนที่เป็นห่วงเพราะว่าเพิร์ธเอ่อประสบการณ์น้อยกว่าคนอื่นอันนี้ดีกว่าคือไม่ได้บอกว่าน้องไม่เก่งแต่ด้วยประสบการณ์ แล้วซีนนั้น
อาจารย์แบบ
ซีนนั้นคือซีนเผาเรือ ซีนที่เพิร์ธต้องมาเผาเรือ
อ๋อ อ่าอ่าซีนไคลแม็กซ์อีกแล้ว
ฉัน เออฉันก็เลยบอกแบบเฮ้ยให้ฉันไปไหมคือฉันก็เริ่มดีขึ้นหน่อยๆแล้วแต่แบบพี่เขาก็ไม่ให้ฉันไปเหมือน ฮัลโหลยังได้ยินใช่ปะ พี่เขาก็ไม่ให้ฉันไปเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่อยากให้ฉันเอาไข้หวัดใหญ่ไปติดทุกคนอะไรเงี้ยคือเพิร์ธก็ต้องเล่นซีนนั้นเองโดยที่ไม่มี acting coach
ได้ยินได้ยินได้ยิน เออ อ๋ออันนี้คือการพิสูจน์ของเขาเองให้พี่จิมเห็นว่าถ้าไม่มี acting coach เพิร์ธจะทำได้
ใช่
โอ้ยตายแล้ว
ใช่ใช่
จะลากใส่น้ำเกลือเดินไปหาเพิร์ธใช่ไหม เธอบอกมา
ใช่ <laughs> ใช่ ฉันก็จะลากแบบเพิร์ดลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเอาเอาหนอนเหมือนแบบแม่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 นกก็เอาหนอนไปป้อน
เออตลกมากอันนี้ตลกที่สุดเออ
ใช
มี
่
แล้วแล้วของอ่ะเขาพูดถึงเพิร์ธไปแล้วมาสิวัตเป็นยังไงบ้างคุณครูมาสิวัตมาสิวัตนี่อาจจะแบบว่าเหมือนถ้าเกิดใครได้ดูเคว้งเนี่ยจะเห็นว่ามาร์กเนี่ยอาจจะมีอาจจะอยู่ไม่จบแต่ต้องไปดูเองมาสำหรับคนที่ไม่ได้ดู
อืม
แล้วมาสิวัตเป็นยังไง ดีไหม
มาร์ค เราชอบมาร์คมากเราชอบมาร์คในแง่ว่ามาร์คเป็นเด็ก
อืม
sensitive นะ
อืมอืมอืมเข้าใจ
และมาร์คเป็นเด็กที่ช่วยเพื่อนอย่างที่บอกว่ามาร์คซีนซีนจะน้อยกว่าเพิร์ธ
อ่าฮะ
แล้วมีสิ่งที่น่าที่สงสารมาร์คคือมาร์คอะเขารู้ว่าเขาต้องตายในเรื่องไง
อืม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 
บางทีตอนซีนงานศพเขาอะเขาไปนั่งอยู่แล้วเขาก็แบบ ไปช่วยเพิร์ธแล้วเขาก็ร้องไห้ฉันก็เลยแบบนี่นี่มันร้องไห้เพราะว่ามันสงสารเพิร์ธหรือมันร้องไห้เพราะมันเสียใจที่มันไม่ได้เล่น
จบ หรือมันเสียใจว่ากูตายแล้วเหรอเนี่ย
อารมณ์อารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้น
แต่ฉันอันนี้ฉันพูดตามตรงฉันไม่ได้ตอหลุกตอแหลเลยฉันเห็นซีนตอนที่มาร์คตายอ่ะตอนนั้นนะซีนอุ้ยมันเหมือน spoil คนเหมือนนะถ้าเกิดใครไม่อยาก
อืม
spoil ก็ปิดเลยค่ะแล้วไปดูเคว้งตอนนี้แล้วค่อยกลับมาดูไลฟ์นี้ตอน save เออ
เธอมันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเธอต้องดูกันแล้วแหละตอนเนี้ย
คือ
ฉันกรี๊ดนะ
ไม่บาง บางบางคนทำเป็นเหมือนแบบว่าลืมๆอะไรเงี้ยอยากดูอีกรอบนึงบางคนดูไปสิบรอบแล้วคือดิฉันน่ะดูฉากเนี้ยของมาร์กนะเอาจริงฉันยอมรับเลยว่าฉันร้องไห้เนี่ยเธอฉันเออจริงๆ
อืม อืม
ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะฉันบอกกับเธอเลยตอนนั้นนะฉันจำได้เลยว่าฉันบอกว่าเอาจริงฉันชอบมาร์กนะเพราะฉันรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยเอาจริง เอาจริงๆมาร์กเหมือนนอนแต่กับเตียงอะเธอมาร์กไม่ได้มีความแบบอะไรเลยคือมันเหมือนกับต้องเล่นอยู่กับเตียงอยู่ตลอดเวลาเธอแต่ฉันรู้สึกว่าน้องถ่ายทอดตัวละครเนี้ยมันดีเท่าสุดเท่าที่เท่าที่จะทำได้แล้วอะเพราะว่าซีนก็ไม่ได้เยอะเท่ากับคนอื่นๆในเรื่องใช่ไหมเพราะว่าคน
อืม อืม
ไปตรงนั้นไปตรงนี้บุกป่าฝ่ากระท่อมนู่นนี่นั่นแต่
อืมอืม
กูเหมือนรอให้คนมาหากูอย่างเดียวเพราะกูไปไหนไม่ได้ตัวละครที่มีก็คือมีแค่น้องแพมกับน้องเพิร์ธสองคนถูกปะ ที่ได้
อืมแต่แต่คือเพอเออมาร์กก็ต้องมาทำความเป็นแฝด
อ๋อ
กับกับแพมแล้วมาร์กก็ต้องมาทำความความรักกับเพิร์ธอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ต้องมาเรียนเรื่องความเจ็บก็คือต้องมาทำ
เออ
sensory work ความเจ็บ ให้ get ว่าเวลาเราเล่นเราต้องไม่ลืมความเจ็บเคยไหมดูละครไทยแล้วแบบ
อืม
โดนยิงตรงเนี้ยพออีกซีนนึงเธอแล้วมึงยกมือก็คือมึงไม่เจ็บหรอหรืออะไรเงี้ย
เออ เอออ่าเข้าใจ
มันไม่ได้
ดังนั้นปุ๊บด้วยความเหมือนที่คุณครูบอกว่า Netflix เนี่ยมันเหมือนเป็น
อืม
ทางฝรั่งทางฝั่งตะวันตกเขาต้องมาตรวจสอบเขาต้องมามีคิวทรง คิว ซี มีการตรวจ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 ทีมงานทุกคนต้องแบบ ละเอียดมาก
ใช
เออเขา
่
มีคนถามถึงฉากนี้มันไม่ได้มันต้องพูดคุณครูลูกแก้วคือฉาก love
ยังไง
ฉาก love scene เป็นอะไรที่คุณครูเนี่ยต้องทำฉาก
อ่า
love scene นี้ซึ่งคุณครูบอกว่าโจทย์คือไม่อยากให้ออกแบบแบบเป็นภาพวายคือไม่อยากให้คนทุกคนไปโฟกัสผิดจุดอยากให้มีความละมุน
อืม
มีความเป็นแบบมันคือจูบสั่งลาหรืออะไรบางอย่างอันเนี้ยคุณครูทำยังไงคุณครูยังไง
อืม
อันนี้อยากรู้
ฉันฉันบอกหนึ่งอย่างได้ไหมฉันรู้สึกว่าเพิร์ธกับมาร์คมีออร่าในการเล่นซีนโรแมนติกขึ้น
อุ้ยยังไงคุณครู
จริง หมายถึงว่าแบบพอเล่นแล้วปุ๊บอะขนาดคนอื่นๆเด็กคนอื่นไอ้บีมมาดูไอ้พัดมาดูมันยังแบบหืมสองคนนี้แดกซีนนะคือแบบคือ
อืม
คือเพิร์ธเป็นเด็กที่ตามีเสน่ห์ตาแบบ วิงวิง
ภาวิ
มากๆเวลาเล่นซีนที่แบบ อะไรพวกเนี้ยจิกหมอนอะ
นางนางมีความเสน่ห์ที่ดวงตานะคุณเพราะตานางก็โตเบิก
อืม
เนี่ยนางเป็นคนที่ตาหวานตานางแบบ
ใช่ใช่ใช่
เสน่ห์อยู่ที่ดวงตา
ใช่แล้วก็คือเราให้เด็กโฟกัสที่ความต้องการของตัวละครละกันคือตอนที่เราทำอะไรเงี้ยจริงๆมันมีต้องทำ connect จับมือมองตาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนพูดขอบคุณอะไรกันแล้วก็แบบเหมือน connect ในฐานะตัวละครแล้วจริงๆให้ทั้งสองคน trust ในฐานะนักแสดงด้วยเออดีใจมากที่ คือเพิร์ธเพิร์ธกับมาร์คเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว สองคนนี้ก็แบบเหมือนจับมือก็พูดว่าเออมาร์คก็แบบเออขอบคุณมากที่แบบมึงมาเล่น
อ่า
character นี้กูเชื่อว่ามึงจะทำได้ดีอะไรเงี้ยคือเขาก็พูดกันแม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 นคุยกันอะไรเงี้ยเพิร์ธก็พี่แบบฝากด้วยแบบช่วยด้วยคือเหมือนสองคนนี้มันมีความเชื่อใจกันอยู่แล้ว
อืม อืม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 
ในฐานะพี่น้องในฐานะพี่น้อง
อ่าเข้า เข้าใจ
แล้วแล้ววันที่มันเล่นซีนรักอ่ะ
ซีน
จริงๆเพิร์ธเพิร์ธเล่นซีนอื่นมาก่อนหน้านี้จนเพิร์ธเข้าใจ
ซีน
Netflix แล้วว่า standard ที่ต้องการประมาณไหนมาเข้าใจแล้วทั้งสองคนเข้าใจแล้วแล้วก็เหมือนตอนนั้นคือไปไปอยู่ด้วยกันแล้วก็
อ่า อ่า
นางก็ใช้เสน่ห์ของนางด้วยแล้วก็ใช้ทุกอย่างที่เวิร์กช็อปมาแล้วก็อยู่กับความต้องการของตัวละครคือ มันคือการจูบลามันคือการต้องการตัวเพิร์ธก็คือต้องการให้ ให้มาร์คสบายใจที่สุด
อืม อ่าเข้าใจ
ตัวมาร์คก็ต้องการใช่
คือไม่อยาก อืมแล้วไงต่อคุณครูตัวมาร์กยังไงตัวมาร์กยังไง
คือ มาร์คก็ต้องคิดว่าเนี่ยคือ นี่คือหน้าอีกกี่วิวะที่เราจะได้เห็นหน้าเนี้ยนี่คือใบหน้าสุดท้ายที่ฉันจะได้เห็นก่อนตายแล้ววะ
เอา ครูในเรื่องอ่ะคือจริงๆแล้วมาร์กเนี่ยไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าตัวเองจะโดน ถูกไหม
เอ่อ มาร์คเนี่ยจะจะอยู่มาประมาณสัก อี พี สอง อี พี สามมาร์คจะรู้สึกว่าเฮ้ยความเจ็บเนี้ยฉันทนไม่ไหวหรอกมันไม่มีจริงหรอกยารักษา มาร์คเป็นคนตัดสินใจให้เพิร์ธทำแบบนี้
อืม เอาเหรออันนี้คืออันนี้คือแต่ฉันเอาจริงๆฉันลืมไปแล้วว่ามันยังไงฉันต้องกลับไปดูใหม่อีกรอบแหละคือจริงๆแล้วอะ
มาร์ค มาร์คเป็นคนไปขอร้อง
ตัว แล้วตัวเพิร์ดอะแล้วตัวเพิร์ดเองอะตอนที่ทำอะตอนที่ทำอะคือตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกที่อยากจะทำแต่ไม่อยากให้ ให้ตัวละครตัวนี้เขาเหมือนคนที่เรารักอะไม่อยากให้เขาทรมานถูกไหม
ใช่เธอ
อืม
มันเธอรู้เปล่าว่าฉันฉันลำบากใจในการโค้ชฉากนี้มากเพราะว่าฉันร้องไห้ทุกครั้งขนาดฉันอ่านบทฉันยังร้องไห้เลยการที่เธอแบบ
เข้าใจ
เอายาเม็ดหนึ่งป้อนให้คนที่เธอรักอ่ะและทุกๆเม็ดคือ คือความตายอ่ะ เคยเม็ดนี้เขาเขาจะเขาจะลืมตามมาเจอเราเปล่าวะ
เข้าใจ
เม็ดนี้ เราจะได้กอดเขาอยู่ไหมวะเม็ดนี้เฮ้ยความฝันที่เราเคยฝันด้วยกันมาฉันพูดฉันก็จะน้ำตาไหลมัน
อืม
มันคืออันเนี้ยที่เราต้องบิวน้องให้ให้น้องรู้สึกว่าทุกเม็ดที่ฉันป้อนให้เขาอ่ะ คือฉันจะไม่ได้เห็นหน้าเขาอีกแล้วฉันจะไม่ได้มีทางได้ยินเสียงเขาอีกแล้ว
อืม คุณคุณน้ำตาคลอทำไมคุณเสียงสั่นครูเสียงสั่นล่าสุดครูเสียงสั่น
ฉัน ฉันบอกแล้วนั่นแหละฉันอิน
ครูอี ครู ครูกับซีนนี้ครูอินกับซีนนี้คุณผู้ชมตอนนี้เกิดการแย่งซีนเขากำลังโฟกัสเพิร์ธมาร์คคุณครูแย่งซีนเออ
<laughs>
เออก็คือแบบตอน
นั่นแหละเธอ
ตอนบิวก็คือแบบบอกน้องว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นการที่เราจะฆาตกรรมแต่มันคือการที่เรารักและเราไม่อยากให้คนที่เรารักนั้นต้องเจ็บไปมากกว่านี้ถูกต้องไหมคุณครู
ใช่ใช่สุดท้ายคือการไปอยู่ตรงหน้าแล้วก็ไป connect ไปเชื่อใจคู่เล่นแล้วก็ไปเล่นแล้ว connect กับคู่เนาะ
มันเป็นความโรแมนติกนะเนี่ยคุณครู
มันโรแมนติกเธอ
งานถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูหรือดูแล้วแล้วอยากดูอีกดังนั้นปุ๊บระหว่างนี้
อืม
ให้จบไลฟ์ก่อนไปดูเคว้งต่อได้เลยคุณครู
เออแต่ตอนนี้ต้องดูจุกรูก่อน